สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนิทานชาดกกันค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่เอ่อนิทานสอนใจเด็กๆ
ครับผม
แต่จริงๆ แล้วชาดกนี่คือบันทึกเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเลยนะคะ ที่ท่านนำมาเล่าเพื่อเป็นแบบอย่างการทำความดี แล้วก็หลักธรรมในนั้นเอามาใช้ได้จริงด้วย
ใช่เลยครับ เป็นเหมือนกรณีศึกษาชั้นยอดเลย
วันนี้เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันก็คือ ทุพภิยมักกะชาดกค่ะ เป็นชาดกที่ว่าด้วยเรื่องเออการคบคนไม่ดี หรือคนที่คิดร้ายต่อผู้มีคุณนะคะ น่าสนใจมาก
ครับ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปนะ คือตอนนั้นน่ะเหล่าภิกษุท่านกำลังคุยกันถึงพระเทวทัตอยู่
ๆ อ๋อ พระเทวทัตนี่เอง
ครับ ซึ่งท่านก็เป็นทั้งญาติแล้วก็เคยเป็นศิษย์พระพุทธเจ้าด้วย แต่กลับมีใจอืมอิจฉาริษยา แล้วก็พยายามจะทำร้ายพระพุทธเจ้าตั้งสามครั้งนะครับ
โหสามครั้งเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ พอจะเล่าคร่าวๆได้ไหม
ก็มีทั้งจ้างนายธนูไปลอบยิง ปล่อยช้างตกมัน ชื่อนาลาคีรีใส่นะครับ แล้วก็ยังมีกลิ้งหินจากหน้าผาลงมาอีก
โอ้โห ทำไปได้นะคะ ทั้งหมดนี้เพราะความอิจฉาเหรอคะ
หลักๆเลยคือความริษยาครับ พระพุทธองค์ท่านก็เลยทรงเล่าชาดกเรื่องนี้ให้ฟัง เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าเอ่อนิสัยอกตัญญูคิดร้ายแบบนี้ของพระเทวทัตเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะ มันฝังรากมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาลองฟังเรื่องราวในชาดกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง
ได้ครับ คือในอดีตการนานมาแล้ว สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชย์มีพราหมณ์ท่านหนึ่ง เป็นผู้มีศีลมีธรรม ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นแหละครับ
ค่ะ
ท่านกำลังเดินทางผ่านป่าใหญ่ ป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะ แต่ว่าขาดน้ำ มีแค่บ่อน้ำลึกๆอยู่บ่อเดียว ซึ่งสัตว์ต่างๆเนี่ยลงไปกินเองไม่ได้
อ้าว แล้วทำยังไงล่ะคะนั่น
ก็ต้องรอคนใจดีที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ช่วยตักน้ำใส่รางไม้ที่ชาวบ้านเคยทำทิ้งไว้ให้
อ๋อ มีรางไม้อยู่
ครับผม และจังหวะนั้นพอดีเลย น้ำในรางมันกำลังจะหมด ฝูงลิงที่อยู่ในป่าแถวนั้นเห็นพราหมณ์กำลังตักน้ำดื่มพอดี
พวกเขาก็คงอยากได้น้ำด้วยสินะคะ
ใช่ครับ ก็พากันลงมาทำท่าทางแบบว่า น่าสงสารมากๆเลย อ้อนวอนขอให้พราหมณ์ช่วยตักน้ำให้หน่อย
แล้วพราหมณ์ท่านก็ใจอ่อนสิคะ
แน่นอนครับ ด้วยความเมตตาสงสาร ท่านก็ตักน้ำใส่รางจนเต็มเลย เพื่อให้ลิงทุกตัวได้กิน
อืม เป็นคนดีจริง
แต่หลังจากนั้นสิครับ แทนที่ลิงจะแบบเอ่อรู้สึกขอบคุณหรือกินน้ำกันดี
ๆ เกิดอะไรขึ้นคะ
ๆ ฝูงลิงกลับแสดงความไม่รู้คุณเลยครับ ลงไปเล่นน้ำในรางกันสนุกสนาน ทำน้ำกระเซ็นเปรอะเปื้อนไปหมด ไม่คิดจะเหลือเผื่อแผ่ให้สัตว์อื่นเลย
โห แค่เล่นน้ำไม่รู้คุณนี่ก็แย่แล้วนะคะ แต่มันมีมากกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
มีครับ หนักกว่านั้นอีก คือหัวหน้าฝูงลิงอ่ะไม่ใช่แค่ไม่ขอบคุณนะ
ค่ะ
ยังมาพูดจาดูหมิ่นพราหมณ์อีก แล้วก็ขู่ด้วยนะ ว่าจะถ่ายอุจจาระรดหัวพราหมณ์
ฮะ จริงเหรอคะ ทำไมถึงทำขนาดนั้น
แถมยังอ้างหน้าตาเฉยเลยนะครับว่า นี่แหละคือธรรมชาติของพวกเราเหล่าลิง ที่จะตอบแทนคุณด้วยการประทุษร้าย
โอ้โห ฟังแล้วแบบ นี่มันจงใจก้าวร้าวชัดๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้ว การอ้างว่านี่คือธรรมชาติเนี่ย มันเหมือน
เหมือนหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนยอมรับความไม่ดีของตัวเองหน้าตาเฉยเลย มันสะท้อนอะไรลึกๆไหมคะแบบนี้
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือคำพูดนั้นมันสะท้อนเลยว่า ขาดฮิริโอตตัปปะ ความละอายเกรงกลัวต่อบาปนะครับ ไม่มีเลย
อืม
มันคือการยอมรับแล้วก็แสดงสันดานดิบออกมาเลยแบบไม่ปิดบัง เหมือนจะบอกว่าไอ้ความอกตัญญูความคิดร้ายเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเขาไปแล้ว เปลี่ยนไม่ได้
โห อันตรายนะคะแบบนี้
ครับ เนี่ยแหละครับคือความอันตรายของการไปช่วยเหลือ หรือเข้าใกล้คนที่มีพื้นฐานจิตใจแบบนี้ คือเราไปคาดหวังความดีงามตอบแทนจากเขาไม่ได้เลย
แล้วแล้วพราหมณ์ล่ะคะ ท่านทำยังไง โกรธไหมคะ เจอแบบนี้เข้าไป
ตรงนี้ก็น่าสนใจมากครับ เป็นแก่นสำคัญเลย พราหมณ์พอได้ยินได้เห็นพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ย ท่านกลับไม่ได้โกรธ ไม่ได้แค้น หรือเสียใจอะไรเลยนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ ท่านเข้าใจเลยว่า อ๋อ นี่คือธรรมชาติของสัตว์ประเภทนี้จริง ๆ ท่านก็แค่ปัดเนื้อปัดตัว เตรียมเดินทางต่อ ปล่อยฝูงลิงหัวเราะเยาะแล้วก็หนีเข้าป่าไป
คือท่านมีอุเบกขาวางเฉยได้แม้เจอเรื่องแย่
ถูกต้องครับ ท่านวางใจเป็นกลาง ไม่เอาเรื่องแย่ๆมาใส่ใจ นี่คือปัญญาอย่างหนึ่งเลยนะ
ๆ สุดยอดเลยค่ะ พอพระพุทธเจ้าเล่าเรื่องนี้จบ ท่านก็สรุปเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระองค์ก็ตรัสเฉลยว่า หัวหน้าฝูงลิงจอมเกเรตัวนั้นน่ะก็คือพระเทวทัตในชาติปัจจุบันนี้เอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ส่วนพราหมณ์ผู้มีเมตตาแล้วก็มีอุเบกขาคนนั้น ก็คือพระองค์เองในอดีตชาติ
ชัดเจนเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพเลย
ครับ ชาดกเรื่องนี้ก็เลยเหมือนตอกย้ำให้เห็นว่า คุณสมบัติบางอย่าง โดยเฉพาะที่ไม่ดีนะครับ อย่างความอกตัญญูการคิดร้ายต่อผู้มีคุณเนี่ย มันฝังลึกอยู่ในตัวคนได้จริง ๆ นะ ข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว
เหมือนเป็นธรรมชาติดั้งเดิมของเขาไปแล้ว
ประมาณนั้นครับ การที่เราตระหนักรู้ถึงธรรมชาติของคนพาลแบบนี้ก็สำคัญนะครับ จะได้ป้องกันตัวเองจากภัย แล้วก็เข้าใจว่า เออทำดีกับคนบางประเภท ก็อาจจะไม่ได้ดีต่อเสมอไป
แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องนี้ก็ชวนให้คิดถึงความสมดุลเหมือนกันนะคะ ระหว่างความเมตตากับปัญญาในการคบคน
ใช่เลยครับ พราหมณ์ท่านเลือกช่วยนะ ตอนแรกเห็นเขาลำบากกว่าช่วย แต่พอเห็นผลลัพธ์เห็นพฤติกรรมแล้ว ท่านก็เลือกวางเฉย ไม่ผูกใจเจ็บ
อืม
อาจจะหมายถึงว่าการช่วยเหลือคนอื่นน่ะเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของผู้รับด้วย แล้วก็ไม่ไปยึดติดกับผลตอบแทน หรือต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาด้วย ไม่ใช่แค่เมตตาอย่างเดียว
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากค่ะทำให้ได้ข้อคิดเยอะเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้นะคะ การที่เราเข้าใจว่าพฤติกรรมแย่ๆบางอย่างของคน มันอาจจะฝังรากลึก เป็นธรรมชาติ หรือมาจากอดีตชาติเนี่ย มันเปลี่ยนมุมมองเราต่อการให้อภัย การตัดสิน หรือว่าการรับมือกับคนที่ทำผิดในปัจจุบันไปบ้างไหมคะ
ครับ น่าคิดต่อจริง ๆ
แล้วในทางกลับกัน การทำความดีแบบไม่หวังผลตอบแทนเลย แม้แต่กับคนที่ไม่เห็นค่า อย่างที่พราหมณ์ท่านทำเนี่ย มันมีความหมายยังไง หรือจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง ก็ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ